ทองของเรานี่เอ๋ยรักกันเปิดเผยมาแต่โบราณ ป่าโมกสาวงามสักครานแสวงหานั้นก็อรชร เคยมองน้องนางแห่งใด มีงามวิไลผูกใจอาวรณ์
เส้นทางประวัติศาสตร์ตลาดรวมผลไม้ ทำนาได้ตลอดปี สื่อสารประเพณีเพลงพื้นบ้าน
โรงเรียนวัดท่าชุมนุม ตำบลโพม่วงพัน อำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการจัดการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ ดำเนินการขับเคลื่อนวิชาประวัติศาสตร์ ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้วิธีการที่หลากหลาย ทั้งในมิติของการจัดการเรียนรู้ การวัดและประเมินผล รวมถึงการใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ สร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูและนักเรียน ส่งผลให้มีทัศนคติ เจตคติที่ดีต่อตนเอง สังคม ชุมชน และประเทศชาติ ทั้งนี้โรงเรียนได้ส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ ด้วยการลงมือค้นคว้าตามวิธีทางประวัติศาสตร์ เปิดโอกาสให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการคิด และลงมือปฏิบัติจริง ผ่านกระบวนการคิดวิเคราะห์โดยบูรณาการแหล่งเรียนรู้ ทั้งในและนอกห้องเรียน เรียนรู้จากแหล่งประวัติศาสตร์ใกล้ตัว สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ภูมิใจในความเป็นชาติไทย ในการนี้ โรงเรียนวัดท่าชุมนุม ได้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ขึ้นภายในโรงเรียน ส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาประวัติศาสตร์ความเป็นมาของท้องถิ่นในจังหวัดอ่างทอง และประวัติศาสตร์ชาติไทย ส่งผลให้นักเรียนเกิดความรัก ความหวงแหนในท้องถิ่น รวมทั้งรักในสถาบันหลักของประเทศไทย คือชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์
สวัสดีค่ะ พวกเรามัคคุเทศก์น้อย
ศูนย์การเรียนรู้ประวัติศาสตร์
ของโรงเรียนวัดท่าชุมนุม
สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง ขอนำเสนอประวัติศาสตร์ในท้องถิ่น นั่นคือ 1. วัดท่าชุมนุม
2. วัดสังโกรัก
3. วัดโบสถ์
ติดตามและรับชมได้เลยค่ะ
วัดท่าชุมนุม ตั้งอยู่บริเวณบ้านท่าชุมนุม ในเขตท้องที่หมู่ที่ 4 ตำบลโพม่วงพัน อำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทอง เริ่มก่อสร้างวัดท่าชุมนุม เมื่อปีพุทธศักราช 2477 โดยตั้งชื่อเดิมว่าวัดท่าเจริญ ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อวัดใหม่เป็นวัดท่าชุมนุม โดยร่วมกับชาวบ้านท่าชุมนุม ได้ช่วยกันสละทรัพย์และแรงงาน สร้างกุฏิขึ้นและได้พร้อมใจกันนิมนต์พระอาจารย์ขวัญมาเป็นเจ้าอาวาสองค์แรก ชาวบ้านได้ช่วยกันพัฒนาวัดเรื่อยมา ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2526 ในปีพุทธศักราช 2550 ชาวบ้านท่าชุมนุมได้พร้อมใจกันไปนิมนต์พระวิโรจน์ ฐิตสีโล จากวัดสุวรรณาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มาเป็นเจ้าอาวาสวัดท่าชุมนุม และได้ทำการพัฒนาวัดเรื่อยมา เมื่อปีพุทธศักราช 2527 ได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตร ในพระราชทินนามว่า พระครูไพโรจน์วิริยคุณ และได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะตำบลโพม่วงพัน และได้ทำการชักชวนชาวบ้านท่าชุมนุมสร้างอุโบสถขึ้น โดยวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 24 มีนาคม พุทธศักราช 2521 ซึ่งปัจจุบันมีพระปลัดสิงห์ สุจิตโตเป็นเจ้าอาวาส
วัดสามโก้ร้าง วิหารหลวงพ่อโต ตั้งอยู่ในบริเวณบ้านสามโก้ ตำบลสามโก้ อำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทอง วัดสามโก้แห่งนี้เป็นวัดร้าง ตั้งอยู่ริมบึงสามโก้ ซึ่งเป็นลำน้ำโบราณขนาดใหญ่ ทอดตัวยาวตามแนวเหนือถึงใต้ ประมาณ 3.5 กิโลเมตร แต่บางตอนก็ตื้นเขินแล้ว บริเวณที่ตั้งของพระอุโบสถเป็นเนินเตี้ยขนาดเล็ก พื้นที่โดยรอบได้ถูกบุกรุกเป็นสวนผักผลไม้หมดแล้ว วัดนี้กรมศิลปากรยังมิได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน วัดนี้คงเป็นวัดเก่าแก่มีมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาแล้ว เพราะปรากฏหลักฐานทั้งโบราณสถานและโบราณวัตถุเป็นจำนวนมาก จากประวัติเท่าที่สืบได้กล่าวว่า เป็นวัดเก่าแก่ที่ถูกทิ้งร้างไป ภายหลังมีชาวบ้านมาปฏิสังขรณ์และนิมนต์พระภิกษุสงฆ์มาจำพรรษา ต่อมาในปีพุทธศักราช 2400 พระภิกษุสงฆ์ได้ย้ายไปสร้างวัดใหม่อยู่ทางด้านทิศใต้อีกฝั่งหนึ่งของบึงสามโก้ เยื้องกันประมาณ 1 กิโลเมตร และใช้ชื่อเดิมว่าวัดสามโก้ ดังนั้นวัดนี้จึงถูกทิ้งร้างไปอีกครั้ง พระอุโบสถตั้งอยู่บนเนินดินเตี้ยๆ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก เป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง 6 เมตร ยาว 11 เมตร ผนังก่ออิฐถือปูน โดยเรียงอิฐระบบสั้นยาวสลับกันคนละแถว ขนาดอิฐกว้าง 19 เซนติเมตร ยาว 36 เซนติเมตร หนา 6 เซนติเมตร ด้านนอกของพระอุโบสถประกอบด้วย ฐานหน้ากระดานขนาดใหญ่ พระพุทธรูปประธาน ซึ่งประดิษฐานภายในพระอุโบสถแห่งนี้ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ได้รับการปั้นปูนทับองค์เดิม และปิดทองใหม่หมดทั้งองค์ หน้าตักกว้าง 107 เซนติเมตร สูง 193.5 เซนติเมตร
วัดโบสถ์สร้างขึ้นในสมัยอยุธยา ภายหลังเป็นวัดร้างที่มีสภาพทรุดโทรม ต่อมาได้รับการบูรณะใหม่เมื่อวันที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2425 วัดโบสถ์เก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยา และมีรูปทรงมหาอุด ที่ชาวบ้านในพื้นที่และใกล้เคียงให้ความนับถือ ได้รับการซ่อมแซมจนผิดรูปแบบไปจากเดิม รวมทั้งซุ้มประตูและกรอบหน้าต่าง ทำให้ไม่เหมือนลักษณะการตกแต่งใดๆ คงเหลือเพียงแต่ประตูทางเข้าด้านหน้าหนึ่งช่อง และหน้าต่างด้านละสองช่อง ซึ่งยืนยันได้ว่าเป็นรูปแบบศิลปะสมัยอยุธยา รอบโบสถ์มีใบเสมาหินทรายคู่อยู่ในซุ้มตามแบบศิลปะจีน สิ่งที่น่าสนใจของวัดนี้คือพระปรางค์ซึ่งตั้งอยู่ด้านหลังของอุโบสถที่ยังเป็นของเดิม แต่เนื่องจากไม่ได้มีการบูรณะซ่อมแซม จึงชำรุดทรุดโทรมมาก จนไม่อาจศึกษารูปแบบได้ แต่จากโครงสร้างที่ยังคงเหลืออยู่ สังเกตได้ว่าลักษณะของพระปรางค์องค์นี้เหมือนกับพระปรางค์ที่สร้างในสมัยอยุธยาทั่วไป แต่มีคนลักลอบขุดเจาะจนชำรุดทรุดโทรมมาก นอกจากนี้ยังพบชิ้นส่วนของพระพุทธรูปหินทรายแดงและเทาจำนวนมาก จากศิลปะที่ปรากฏบนองค์พระ พอประมาณอายุได้ว่าอยู่ในราวต้นพระพุทธศตวรรษที่ 21 และพุทธศตวรรษที่ 22
จากที่ได้รับชมไปแล้วนั้น เป็นการนำเสนอข้อมูลประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นของอำเภอสามโก้ ซึ่งพวกเรามัคคุเทศก์น้อยหวังเป็นอย่างยิ่งว่า
ทุกท่านที่ได้รับชม และสนใจมาเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของอำเภอสามโก้ของพวกเรา
สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนวัดท่าชุมนุม หรือสามารถกดติดตาม กดแชร์
กดไลค์
กด Subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ